โอ้ยเลยบ่มีเวลาไปเมืองชนให้พวกเบิ่ง
โอ้ยเรา
ก็สิไปตั้งแต่พุ่นน่ะมันยากนั่นยากนี่แล่นไปแต่เงินอยู่นำหาก็ ไปกรุงเทพก็ไปคืนเดียว
ตาส้มเหมือนลำบ่
นั่น ก็นั่น บัดมือไปแล้วลืมเอารูปภาพอยู่นี่เลย
แต่เล็บพ่ออยู่ไหน
มามาต่อแถว
ทีนี้ไปสิให้ผู้ซอย
ไปนั่นไปนั่นเป็นแถวโมงไป
หลังเพราะวันคือปล่อยหยังหรอ อ๋อ
ที่ใส่ยังมันผู้ดำมันแรกแรกแรก
โอ้บ่ดำเหลือได้
ใส่กรุงเทพเว้ยพ่อกับแม่มันอยู่บ้าน เข้ากรุงเทพไปเลยเบิด
เอาก็ถือว่าพร้อมแล้ว พร้อมหมายถึงด้านอาหาร แต่พอท่านให้ถวายดอก ให้ทำพิธีก่อน พวกเข้าเป็นบ้านใหม่ มีวัดใหม่ ฉะนั้นก็ต้องที่ได้
ไปเลยบ่ต้องอายเด้อ
เนี่ยน้ำมันเย็นนะเนี่ย มันเย็นมาที่ไป
มาแล้วจะบอกกันละ
บัดนี้เอาฟังบัดนี้ อาตมาก็อยาก ให้เกิดความดีขึ้นได้หลายกับบ้านเฮาพวกใดมากก็สิได้ฮักได้แพงได้อ่อนซ่อน แต่ก็ซอยกัน ฉะนั้นการประกอบพิธี เฮ็ดให้ถือกฎถือเกณฑ์ ให้ถือหลักที่สังคมเพิ่นพาปฏิบัติซึ่งต่อไปพวกเฮาก็สิเก่งคือเขาน่ะ เขาก็เป็นคนแต่ว่าเขามีโอกาสฝึกก่อนพวกเฮาเขามีวัด บางบ้านมีวัดแต่พระบ่แนะบ่ฝึกโยม เวลามีงานจังซี่ มีทางอื่นไปร่วมงานก็ท่อกันแล้วก็เอามาเบิ่งความขี้ลายของบ้านเจ้าของ พระก็มีอยู่แต่บางเทื่อก็เลี้ยงไก่ตากเขาแห้งไปแล้วบ่สนใจแนะหยังญาติโยมจังซั่น ก็ถือว่าวัดบ่ได้ซอยบ้าน อาตมาตั้งใจสิซอยอยู่ได้แต่ว่าจักสิได้ส่ำใด ก็คิดว่าคันผู้ใดมาบ้านฟังใต้นี่หนึ่ง ก็อ่อนซ่อนธรรมชาติ ที่เป็นไม้เป็นป่าไม้ อ่อนซ่อนภูเขาที่เป็นหิน อ่อนซ่อนว่ามีน้ำไหลซอกน้ำ ตีนภูตีนผาเป็นห้องน้ำเป็นคลองน้ำ ที่เป็นน้ำเป็นป่าเป็นหินมันก็เป็นธรรมชาติ แต่ว่าเขามาบ้านฟ้องใต้สิให้เขาติดใจแต่ป่าแต่หินแต่น้ำอาตมาว่าบ่พอดอก ต้องให้เขาหักเขาอ่อนซ่อนพี่น้อง ต้องเริ่มต้องฝึก บางบ้านนี่คนไปแล้วโอ้ยอ่อนซ่อนธรรมเนียมเขาโอ้ยอ่อนซ่อนประเพณีเขา แต่ว่าพวกเราก็อาจสิบ่ทันได้เริ่ม ในสิ่งซึ่งสิทำให้มัดจิตมัดใจแขกต่างถิ่น ต่อไปนี่เขามาเที่ยวเขามาขึ้นภูกระดึง เขามาแวะพัก โอ้ยอ่อนซ่อนชาวบ้าน โอ้ยอ่อนซ่อนเด็กน้อยเขาเจ้าโหจะคว่ำ วัดเขาเจ้าก็บ่งามปานใดดอกแต่ว่า สะอาดเป็นระเบียบบ่ใหญ่โตละโหฐานบ่มี อาคารใหญ่ๆราคาเป็นล้านเป็นหยังดอก เฮาก็ไปตามกำลังของพวกเฮานี่ละ ถึงเฮาจน วัดจนแต่ก็สิจนแบบ ให้นาฮักนะให้เป็นระเบียบ ให้มีรูปมีแบบ จังว่า เมื่อนี้วันพระอาตมาเว้าไปน้ำซ้ำไปน้ำได้หนาวเก่ง <laughs> ปกติอาตมาย่านคือหยังหนาว ขันย่ำหนาวมากแล้วก็อยากอยู่ทางภาคอีสานเพิ่นจะไปภาคกลางภาคกลางมันบ่ค่อยหนาว คันหนาวฮ้อนมันก็อยากอยู่กรุงเทพ เอาไหมพวกอิฐพวกปูน เหงื่อออกอาบน้ำแป๊บเดียวโตเหนียวอีกเมืองกรุง พวกภูมิเจ้าที่จังสี่เพิ่นสามารถติดต่อได้ฮู้ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เพิ่นสอนนี่เพิ่นจึงสอนแบบฮู้กว่าพวกเฮาเก่งกว่าพวกเฮา ตายแล้ววิญญาณออกจากร่างสิไปหม่องใดเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็เห็น เพิ่นเก่งกว่าพวกเฮา แต่พวกเฮาก็เป็นคนโชคดีได้คนตาทิพย์หูทิพย์มาสอน คันเฮาเสือเพิ่นเฮ็ดตามเพิ่นก็แสดงว่าได้พี่เลี้ยงดี คันเฮ็ดหยังเฮ็ดตามเจ้าของก็แสดงว่าอาภัพ เฮ็ดตามคนธรรมดายังมีกิเลสอยู่ก็อาภัพ คันเฮ็ดตามผู้เพิ่นมีหูทิพย์ตาทิพย์นั่นถือว่าเฮาประเสริฐ เฮาตายไปแล้วเฮาสิบ่ได้เดือดร้อน ฉะนั้นก็สิพาทำตามผู้เพิ่นมีหูทิพย์ตาทิพย์พุ่นละอาตมาก็สิพาทำตามพุทธเจ้าเด้อ อาตมาเองก็บ่มีหูทิพย์ตาทิพย์ อาตมาเองก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนาขี้ทุกข์ขี้ยากคือกันกับพี่น้องนี่ล่ะ แต่ว่าอาตมาก็พยายามเอาพุทธเจ้าเป็นผู้นำ พุทธเจ้าเพิ่นว่า อาหารของพวกเฮาที่เอามาถวายพระนี่เฮาก็อยากได้บุญหลาย แต่คันเอามาปั๊บถวายโลด บุญก็สิบ่ได้หลายเท่าที่ควร ฉะนั้นเอามาแล้วนี่ เฮาต้องมาไหว้พระก่อนมารับศีลก่อน เขาเอิ้นว่าเตรียมโตเตรียมเจ้าของก่อน ให้เจ้าของเป็นคนมีคู่คือการไหว้พระให้เจ้าของมีศีล คือข้อปฏิบัติเป็นผู้ดี กันจังซี่ถือว่าเฮาพร้อมแล้วพร้อมที่ถวายทานถวายข้าวปลาอาหารของเฮา เพิ่นเปรียบเทียบว่าจังได เฮาสิปลูกบักเขือบักพริกลงดิน บ่แม่นเอาเบี้ยมันไปกับปลูกโลดเด้ สิปลูกลงดินมันต้องตัวเตรียมดินก่อน ขุดดินพรวนดินใส่ปุ๋ยดิน คันดินดีดินสมบูรณ์แล้วปลูกไปมันจึงงาม ฉะนั้นเดี๋ยวนี้จักหน่อยนี่พวกเฮาสิพรวนดินเนาะ สิไหว้พระสิรับศีลเฮ็ดให้เจ้าของเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ เวลาปลูกบุญลงมันจึงสิงอกสิงาม ฉะนั้นกันคนบ่มีศีล ถวายทานก็ซ้ำปลูกเขาลงหินดินหินแห่ คนบ่มีศีล ฉะนั้นต่อไปนี่พวกเฮา ไหว้พระรับศีลเสร็จปั๊บ ศีลกับว่าท่านให้รับศีลแปดดอก มันยังเป็นวัดล้มลุกคลุกคลานสร้างบ่ทันแล้ว คันแล้วด้านสร้างวัตถุต่อไปสิด้านสร้างคนมัน ตั้งใจซอยคน สิมีลูกมีแบบ เฮ็ดให้บ้านอื่นเห็นล่ะโอ้ยอยากเอาเยี่ยงเอาอย่างปานนั่นล่ะฝึกได้ก็แล้วกันนะ พวกเฮาก็เก่งอยู่ดอกว่าท่านได้ฝึกซื่อๆ